เอาดีๆ ทุกคนเงินเดือน หมื่นสี่พัน เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วบอกเลยว่าใกล้ทั้ง
บอก
เอ็ม อาร์ ที บางซื่อและ บี ที เอส หมอชิตเลยนะ มีรถตู้บริการรับส่งใต้คอนโดเลยจ้ะ ขนาดใหญ่ต้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตร เฮ้ย ทุกคนมันไม่ได้เล็กนะ มันใหญ่มากส่วนห้องนั่งเล่นของเรานะจ๊ะ built-in ชั้นวางของแบบนี้ให้เลย แล้วเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเนี่ย ของใหม่เลยของ เอส บี Furniture เลยนะ ได้ทั้งโซฟาโอ้โห ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะทุกคนอยู่กันที่ลุมพินีประชาชื่นพงเพชรสองนั่นเองนะจ๊ะ
เรา
ตั้งอยู่บนถนนประชาชื่นเลยนะทุกคน
และ
เรียกได้ว่าจะไปทั้งอารีจตุจักรรัชดาสะดวกมากๆ ฝั่งเกษตรงามวงวานก็สะดวกนะทุกคนว่าใกล้เดอะมอลล์งามวงวานเลยนะประตูบานเลื่อนปิดกั้นระหว่างโซนห้องนั่งเล่นและห้องนอนแบบนี้เลยนะทุกคนของเราเนี่ยเปิดมาเลยจ้ะ
เรียกได้ เป็น วิว
โอ้โห อันนั้นคฤหาสน์ปะเนี่ย ใหญ่มาก เตียงของเรานะคะ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ ห้า ฟุต นอนจูจีกับแฟนได้เลยนะจ๊ะแต่งสวยงามอีกแล้วนะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องเนี่ยไม่ได้เอาออกนะ
ตก
ให้ใหม่แบบนี้เลยของเราก็ติดตั้งให้ใหม่ด้วยนะคะทุกคนหน้าตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
แอร์ แต่ง
เรามีโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ให้เลยนะจ๊ะท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเรามาดูครัวกันดีกว่าใครที่เป็นสายทำอาหารชอบทำอาหารต้องชอบที่นี่แน่ๆเลย built-in ตกแต่งให้ติดแบบนี้เลยจ้ะทำอาหารได้เลยนะคะกลิ่นไม่เข้าโซนห้องนอนเลยนะระเบียงไปเลยจ้ะระเบียงของเราก็กว้างมากเลยมีตะข่ายกันนกติดตั้งให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเขายังมีโต๊ะทำงานให้นั่งทำงานกินข้าวอยู่บริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะส่วนห้องน้ำกันนะคะ
มุมสุด กว่า เคาน์เตอร์ครัว เปิด จ้ะ จ๋า
ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีติดตั้งเครื่องทำอุ่นให้แบบนี้เลยนะทุกคนอยู่ได้จริงๆใครกำลังมองหาคอนโดที่ทั้ง
พอ ไอ
บี ที เอส หมอชิต เอ็ม อาร์ ที บางซื่อต้องที่นี่เลยจ้ะผ่อนเริ่มเพียงแค่เดือนละ ห้า ใบเทาต่อเดือนเท่านั้นเงินเดือน หมื่นสี่พัน เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วใครสนใจก็ทัก Fyne Estate เลยนะ